สวัสดีจ้า มาจ้ะ มางานวัดจ้ะ วันอาทิตย์นี่ถึงตอนเย็นจ้ะ มีโรงทานหนุนเต็มเลยจ้ะ โรงทาน
ดูรองเท้ารองเท้าก็ใส่มาเหมือนกัน
ผลไม้ขนมจีนก็มี กาแฟ
อันนั้นมีเข็มกัดไหม
ก๋วยเตี๋ยว โอ้เข้าไม่ถึงทั้งหมดหลายหลาย ก๋วยเตี๋ยว
เริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว
เยอะเยอะ
เจี๊ยบเจี๊ยบเจอยัง
ก๋วยเตี๋ยว เมื่อกี้ลงทานแล้วแต่จะทำบุญเนาะ ทั้งนี้ของขายจ้ะนี่ วัดใหญ่ใหญ่วัดใหม่ เสื้อผ้า ขนมกล้วยทอดก็มีเนาะ กล้วยทอด นะ ขนมก็มีของหวานผักก็มีจ้ะ ผักมีสองร้านเนาะ ร้านใหญ่ๆเนาะ ผักสดสด มะม่วง ของขายเยอะแยะ
ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยครับ และครอบครัวนะครับหนึ่งร้อยยูโรครับ สาธุ วัดธรรมชัยวัดธรรมชัยมงคลเยอรมนีนะครับสามร้อยยูโรครับสาธุ
ไม่เห็นหน้าเลย
วิดีโอเปล่าเนี่ย
จ้ะ
อ่า อ่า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  อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราเป็นอ่าจะบอกว่าเป็นหัวหน้าก็ใช่ไม่เป็นหัวหน้าก็ใช่เป็นเพื่อนร่วมงานเออร่วมงาน
นี่มาต้องนี่โอลิ
<laughs> แหมค่อยว่าแม่นเล่าเด้อค่ะนี่คนไทยซื้อ เดี๋ยวนะคะ คนนี้นะคะก็คือเราไม่ใช่ว่าคนนี้คนเดียวถ้าอยากไม่มีพวกนี้ ก็ไม่พวกใช้พวกเนาะถูกไหม จะใช้คุณได้ไหม
บอกแค่ถือต้นดอกไม้ด้วยบอกแค่ถือต้นเงินต้นทอง โอ้
ที่เราได้มีวัดของเราแล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวมีสระลอยกระทงส่วนตัวนะครับแล้วก็มีลานสเก็ตส่วนตัวหน้าหน้าหนาวนี่เราเปิดลานสเก็ตขายอาหารไทยได้ด้วยนะนะครับก็ถือว่าเป็นงานบุญนะครับที่สำคัญก็คือเช็คพยากรณ์อากาศมาเจ็ดวันฝนจะตกตลอดเลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี่ด้วยบุญบารมี ดาฟ้า
ไม่กดเลยทำไมล่ะ ยังไม่กดเลยลูก ว้ายเป็นแถวเลยหนู ของโอลีโดนถ่ายไปแล้ววะโอลี ตอนโอลีมาเข้ามายังนี่